สวัสดีครับท่านผู้ชมเราจะมาสอนวิธีการพับผ้ากันนะครับ
คร
เดี๋ยวไปดูกันัเลย
บ ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเหรอครับลูก
ขั้นตอนที่หนึ่งพับครึ่ง
ครับพับครึ่ง
ใครเป็นผืนเล็กก็สามารถพับได้นะครับ
ครับ
ไม่ขาด ก็ต่อไป
โอ้ยเห็นตูดแล้วปิดตูดหน่อย <laughs> ดึงกางเกงขึ้นหน่อยเห็นตูดแล้ว
นี่
<laughs> เอ้ย <laughs> ผืนที่หนึ่งเสร็จภายใน 46 วินาทีเองครับลูก เก่งมาก โอ้โห แล้วก็เอาไปเก็บที่เดิม โอ้โห ไม่ต้องเร่งขนาดนั้นนะลูก มันจะทำให้หนูเหนื่อยมาก ผืนที่สอง ผืนที่สองแล้วครับ เอาสีน้ำตาลไว้ข้างล่างดีกว่าลูก มันจะสวยกว่า สีน้ำตาลไว้ข้างล่าง
สีนั้นต้องสวยกันนะ
อ๋อเหรอ หนูจะแบบนั้นเหรอ น้องปืนเป็นเด็ก7 ขวบนะคะ แต่สิ่งที่คุณแม่เห็นคือน้องปืนสามารถพับผ้าให้เป็นระเบียบได้มากเลย สามารถช่วยคุณแม่ทำงานบ้านได้หลายอย่าง
ต้องรีบเร่ง เพราะมีเวลาเหลือน้อย
ครับลูก
มาทีละชอบลม ไม่รู้เป็นไร แบบนี้ดีกว่า อ้าว เราต้องเอาสีน้ำตาล ลงสิ
ไม่เป็นไรลูก อีกผืนนึงสีน้ำตาลลงค่ะ แล้วแต่ความสวยงาม เพราะผมมันใช้ได้สองฝั่งไงลูก สีเทาก็ได้ สีน้ำตาลก็ได้
โอ้ย
ฮะ
กล้องเห็นเมื่อกี้ไหม
ครับลูก
โอเค
ครับ
มันก็ เกือบเสร็จแล้ว
ครับลูก
ว้า
โอ้ย
เข้ากันหนูไม่แน่ใจนะ เข้ากันหรือเปล่า
โอเคครับ ผืนที่สองผ่านไป โอเค
แล้วก็กลับมากับ
เอาผ้าอันนั้นออกกันสิครับลูกเอาหมอนใหญ่ออกดิ หมอนใหญ่ก็ต้องไปวางตรงนั้นให้เป็นระเบียบสิลูก
ผมต้องพยายาม จะไม่ออกแล้วก็โอ้โห
<laughs>
รู้ว่าแต่กล้อง เฮ้ย กล้องหยุดคลิปไว้ก่อนขอพักก่อนั
คร บ
แป๊บ
ผืนที่3แล้วครับ
เปิดที่แขนเดียวครับ
โอเคคนเก่งของแม่ขอดูหน้าคนเก่งหน่อยสิ แม่สบายจังเลยอ่ะแม่ไม่ต้องทำงานบ้านเลย
เพราะว่าใช้
<laughs> เพราะว่าลูกมีน้ำใจช่วยคุณแม่ไงคะ
หูทับ
แม่หมูก็สบาย
สบายใจ
ครับ ผืนที่3แล้วนะครับ
ผืนที่สามก็คงจะเร็วมากเพราะว่าได้พักไปนาน
ครับ
เราต้องพับข้างเดียวเพราะว่ามันจะ ไป อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเขาออก
โอ้โหระวังตกนะครับลูก น้องขาวขอเห็นหน้าหน่อยตี
พื้นที่สาม
ครับ
เสร็จไปแล้ว หนูรู้สึกว่าผืนมันเล็กกว่าปกติ
ก็หนูตอน <coughs> ผืนที่4แล้วครับ
เฮ้ย สี่ โอ้ เราจะลองนับดู1 2 3 4 5 6 6 พื้น
เหรอลูก
6 พื้น อีก6 พื้น ว้า เริ่ม เขาต้องให้อยู่ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว เอาขึ้นไปก่อน โอ้โห นี่คือผ้าที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมล่ะ
ครับลูก
อ้าว
เด็กๆทุกคนอยู่บ้านก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
โอ้โห
ช่วยคุณแม่เหมือนน้องปืนไงคะน้องปืนก็ช่วยคุณแม่ทำงาน
เริ่มใหญ่ ต้องพับ ตัวคุณสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้ วันนี้พับง่ายมาก
ครับลูก
เดี๋ยวหนูจะม้วนก็ได้ใช่ไหมแม่
เอาอะไรครับลูก
ม้วนม้วนม้วน
ไม่เอาไม่เอาเด็กอ่ะพับดีกว่าไหมลูก
มันม้วนก็ดีนะ
ม้วนเราไม่รู้จะไปเก็บตรงไหนไงครับ ถ้าผืนเล็กมันจะพับง่ายหน่อยใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ เซ็ต
โอเค
เวลาพับผืนใหญ่ คุณผู้ชมรู้ไหมทำไมอันนี้มันผืนใหญ่ เพราะมันสามารถ
ทำไมครับ
อายุถึงเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
<laughs> น้องปืนผมมาตั้งแต่น้องปืนเกิดจนตอนนี้น้องปืน7 ขวบแล้วครับ
อันนี้มันใหญ่มากเลย
มันกลายเป็นผ้าเน่าของน้องปืนแล้วครับ
อันนี้มันสามารถรับได้ประมาณ10 ขวบ
จ้ะครับลูก
ไม่มี10 ขวบ หัว10 ขวบจะอยู่ตรงนี้ อ้าว ตัว10 ขวบก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเท้าก็จะอยู่ตรงนี้
<laughs>
คลิปนี้จะไม่มีอะไรโม้เลย
ทำ
ไม่มีอะไรโม้ นี่สามารถผมได้10 ขวบจริงๆ
โอเคครับดึงทิ้งที่นอนกลับไปที่เดิมสิลูก
ขอเวลา เอาหมอนไปเก็บก่อน
เอาหมอนไปเก็บ
เอาหมอนจัดแต่งก่อน หมอนเรายังไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวเลย หมอนเรายังไม่ได้
โอเคครับอ้าว
ไอ้ อ๋อ ใหญ่
ดันไปด้วยนะครับลูก โอ้โห นั่นไงพี่ปืนเมื่อคืน ที่ว่านั้นอะลูก ใช่ไหมที่มันเปียก
ใช่ใช่ จะขับไหม
โอเคครับ โอเค โอเคครับอ่ะเร็ว นั่งเลยครับ เหนื่อยไหมครับลูก
ไม่
เหนื่อยครับ น้องปืนครับ ตอนนี้ช่วงโควิดอะครับลูก ต้องปฏิบัติตัวยังไงครับ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับ
ฮะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ ช่วงโควิดก็ต้องช่วยคุณพ่อทำงาน เพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนออนไลน์
ขอไปกินน้ำก่อน
เด็กๆต้องทำยังไงบ้างครับ
และพ่อแม่ทำงานบ้านนะครับ
ครับ อย่าลื
กดไลค์กดแชร์กด
ม
subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะครับ
Gun Channel
Gun Channel GUN แล้วก็ Channel นะครับ โอเคนะคะ
หรือไปดูที่ปืนทุบปะทับ ปืนทปนดปันตั้งก็ได้
โอเคครั
บ๊ายบาย
บ บ๊ายบายครับ